สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่ครับ การเรืองแสงของสิ่งมีชีวิตนะครับ สามารถพบได้ในสิ่งมีชีวิตหลายชนิดบนโลกใบนี้เลยนะครับ การเรืองแสงของสิ่งมีชีวิตคือการสร้างพลังงานจากปฏิกิริยาทางเคมีภายในร่างกายที่ก่อให้เกิดการปลดปล่อยพลังออกมา ในรูปแบบของแสงสว่างนะครับ ซึ่งนับเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญทางธรรมชาติที่น่ามหัศจรรย์มากเลยนะครับ พลังงานหรือแสงสว่างส่วนใหญ่ที่มนุษย์เรารู้จักกันนั้นนะครับ มักก่อให้เกิดรังสีหรือว่าความร้อนนะครับที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตครับ แต่การสร้างแสงสว่างในตนเองของกลไกทางธรรมชาติของพืชเชื้อราและสัตว์หลายชนิดเหล่านี้นะครับ คือการสร้างพลังงานที่เรียกว่าพลังงานเย็นนะครับ เป็นแสงที่มีความอันตรายต่ำ แล้วสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะครับเรืองแสงได้อย่างไรครับ มันมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่สองส่วนนะครับ คือสารลูซิเฟอรินนะครับ และเอนไซม์ลูซิเฟอเรสนะครับ หรือโฟโตโปรตีนนั่นเองนะครับ โดยสารเหล่านี้นะครับทำปฏิกิริยาเคมีซึ่งกัน โดยอาศัยพลังงานออกซิเจนและเกลือแมกนีเซียมต่างๆนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ส่งผลให้เกิดการปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของแสงสว่างของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ แล้วทำไมสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ต้องเรืองแสง มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ ที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ต้องเรืองแสง เช่น เพื่อข่มขู่ศัตรู เพื่อล่าเหยื่อ หรือเพื่อหาคู่เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้างครับที่สามารถเรืองแสงได้ตามธรรมชาตินะครับ วันนี้เราจะมาดูสักเจ็ดอันดับนะครับ อันดับเจ็ดนะครับ หิ่งห้อยครับ เป็นที่รู้กันว่าหิ่งห้อยเป็นสัตว์ที่สามารถเรืองแสงได้นะครับ มันเป็นสัตว์ตระกูลด้วงครับ มีประมาณกว่า สองพัน สายพันธุ์บนโลกใบนี้นะครับ มันเรืองแสงกระพริบเพื่อหาคู่ครับหกนะครับ ตัวอ่อนของลิ้นที่อยู่ในถ้ำครับ มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ มันเป็นภาพที่สวยงามน่าตื่นตามากครับ เมื่อพวกมันส่องแสงไฟในถ้ำและห้อยลงมาจากโขดหิน พวกมันไม่ใช่หนอนนะครับ แต่เป็นระยะตัวอ่อนของลิ้นครับ มันมีความสามารถในการเรืองแสงที่ไม่เหมือนใคร มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับ ตัวอ่อนจะเกาะติดกับผนังเพดานหรือผนังถ้ำหรือก้อนหินนะครับ พวกมันจะสร้างเส้นใยที่เต็มไปด้วยเมือกเหนียวนะครับ ห้อยลงมาจากเพดาน แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของมันก็คือเพื่อดึงดูดเหยื่อครับ เช่นแมงมุมและแมลงตัวเล็กๆอื่นๆนะครับ เมื่อเหยื่อติดอยู่ในเมือกของมันแล้วนะครับ ตัวอ่อนก็จะเริ่มกินมันทั้งหมดครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากที่มันโตเต็มตัวแล้วนะครับ ลิ้นก็จะสูญเสียความสามารถในการเรืองแสงและบินได้เหมือนแมลงบินทั่วไปนะครับ อันดับที่ห้านะครับ ปลาตกเบ็ดหรือปลาแองเกิลนะครับ มันมีรวมกันมากกว่า สองร้อย สายพันธุ์นะครับ มันเป็นปลานักล่าใต้ท้องทะเลที่น่าสะพรึงกลัวครับ เป็นปลาที่ดูน่าสยดสยอง มีอวัยวะเรืองแสงที่น่าทึ่งครับ มีลักษณะยาวและเหนียวยื่นออกมาจากด้านหลังของปลาตัวเมียครับ แท้ที่จริงแล้วนะครับ มันคือครีบหลังครับ ส่วนปลายเรืองแสงขึ้นได้ด้วยแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ภายในตัวปลาแองเกิลครับ ความสัมพันธ์ทางชีวภาพระหว่างปลาและแบคทีเรียที่อาจเกิดขึ้นโดยบังเอิญครับ จุดประสงค์หลักคือเอาไว้ล่อเพื่อดึงดูดเหยื่อและสัตว์ต่างๆเข้ามาหาแสงจ้านั้นนะครับ เมื่อเหยื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะตะครุบเหยื่อด้วยฟันอันแหลมคมของมันครับ แต่มันก็มีจุดประสงค์สำคัญอีกประการหนึ่งเช่นกันครับ คือแสงช่วยให้ตัวเมียหาคู่ครองที่เหมาะสมได้ในความมืดมิดของมหาสมุทรครับ การผสมพันธุ์ของปลาตกเบ็ดนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจครับ ตัวผู้ดูเหมือนจะแตกต่างจากตัวเมียมากจนเกือบจะดูเป็นคนละสายพันธุ์กันเลยนะครับ และเมื่อทั้งสองผสมพันธุ์กันแล้วนะครับ ตัวผู้จะหลอมรวมเข้ากับร่างกายของตัวเมียครับ ทำให้เกิดความสัมพันธ์ทางชีวภาพที่ไม่เหมือนใครอีกด้วยนะครับ สี่ครับ แมงกะพรุนที่ต่ำต้อยอาจเป็นสัตว์ที่เรืองแสงได้มากที่สุดในโลกนะครับ คาดว่าประมาณครึ่งหนึ่งจาก สองพัน สายพันธุ์ที่เรารู้จักกันนั้นนะครับ มันมีความสามารถในการเรืองแสงครับ แมงกะพรุนใช้การเรืองแสงเพื่อหลบหนีจากผู้ล่าครับ แมงกะพรุนบางชนิดปล่อยแสงวาบเพื่อทำให้ผู้ล่าตกใจ ขณะที่บางตัวปล่อยอานุภาพเรืองแสงหรือตัวล่อเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรูนะครับ สามครับ เคยครับ เป็นสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งขนาดเล็กคล้ายกุ้งนะครับ ส่วนใหญ่วัดได้ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นิ้วครับ พวกมันเป็นเหยื่อให้กับสิ่งมีชีวิตในทะเลที่มีขนาดใหญ่เช่นปลาวาฬ ซึ่งกวาดล้างพวกมันได้เป็นพันๆตัวในการงับปากแค่ครั้งเดียวนะครับ สิ่งมีชีวิตที่ไม่โดดเด่นเหล่านี้นะครับ ยังมีความสามารถอันน่าทึ่งในการผลิตแสงจากร่างกายของพวกมันครับ บางชนิดถึงกับมีเลนส์ที่หมุนได้เป็นพิเศษเพื่อนำแสงไปยังเฉพาะที่ในร่างกายของมัน ก็ไม่ชัดเจนนะครับว่าการเรืองแสงนี้ทำไปเพื่ออะไรครับ อาจมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการผสมพันธุ์หรืออย่างอื่นของมันก็เป็นไปได้นะครับ สองนะครับ ปลาฉลามก็เรืองแสงได้ครับ ฉลามคมไฟแคระนะครับ สัตว์ตัวเล็กนี้แฝงตัวอยู่ในทะเลลึกที่มืดมิดครับ ปล่อยแสงเพื่ออำพรางตัวกับแสงสีฟ้าจางๆของสภาพแวดล้อมที่มันอยู่นะครับ ในเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบด้วยว่าฉลามนักล่าขนาดใหญ่ที่เรียกว่าฉลามไคฟินนะครับ สามารถผลิตแสงได้เช่นกันครับ ซึ่งตัวของมันนะครับวัดได้ประมาณ สามถึงห้า ฟุตเลยทีเดียวนะครับ เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเรืองแสงที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เรารู้จักมานะครับ ลำตัวทั้งหมดของฉลามไคฟินนะครับ สามารถผลิตแสงได้ วัตถุประสงค์ของสิ่งเหล่านี้ เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่ามันทำไปเพื่ออะไรนะครับ หนึ่งนะครับ ปลาหมึกหิ่งห้อยครับ สัตว์ตัวเล็กๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งยาวประมาณ สาม นิ้ว ชอบอาศัยอยู่ในทะเลลึกในฤดูหนาวครับ และในช่วงฤดูร้อนพวกมันชอบไปยังพื้นที่ที่วางไข่นอกชายฝั่งของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งพวกมันจะจัดแสดงสีสันอันตรการตาให้ได้เห็นกันที่นี่นะครับ อาจเป็นเพราะจุดประสงค์ในการหาเพื่อนหรือคู่แข่งนะครับ ปลาหมึกเหล่านี้นะครับยังปล่อยแสงสีน้ำเงินผ่านอวัยวะที่ซับซ้อนที่เรียกว่าโฟโตโฟเลสไปทั่วร่างกาย อวัยวะนี้นะครับมีเลนส์ฟิลเตอร์และแผ่นสะท้อนแสง โดยการควบคุมอวัยวะเหล่านี้นะครับ ปลาหมึกสามารถเปล่งแสงในรูปแบบใดก็ได้ตามที่มันต้องการ แต่การทำแสงจ้าแบบนี้นะครับทำให้ผู้คนจำนวนมากสามารถจับมันได้ง่ายได้ เพราะว่ามันโดดเด่น มันก็เลยกลายเป็นอาหารอันโอชะในญี่ปุ่นไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ